เอาเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เรามาถ่ายคลิปอันนี้กันนะคะ
อันไหนคะ
อันนี้ค่ะ
นะคะ คนนี้คือ
ช่วยไหม
สวยค่ะ
ลูกอันนี้ช่วยไหม
สวยมากค่ะ
อันนี้ช่วยไหม
สวยค่ะ
อันนี้ช่วยไหม
สวยค่ะ ไหนขอดูเจ้าหญิงหน่อยนะคะ นี่เจ้าหญิงของเราวันนี้ค่ะ สวยไหมคะ กับเจ้าชายล่ะคะ เจ้าชาย เจ้าชายเลยเจ้าชาย เออ เอาวางวางเออ นี่เจ้าชายเหรอคะ โอเค จบยังคะ
จบแล้วค่ะ
จบแล้วทำไง
อันนี้ค่ะ
อันนี้ตัวอะไรคะ แม่มดใจร้ายเหรอ
ใช่ ไม่มดแย่ขอเย็น
นะอ่ะ จบแล้วทำไง จบแล้วทำไง bye bye เลย bye bye ทุกคนก่อน
บ๊ายบายอันนี้ยายคะ
ไว้เจออะไรไว้เจอ
อันนี้ยาย
อันนี้เจ้าหญิงผมยาว ไว้เจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบาย